สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับแล้วก็มาอยู่ในเกม Oxygen Not Included Spaced Out นะฮะได้ต่อเลย ไหนมาดูซิ จาก part ที่แล้วเนี่ยเราทำอะไรไว้นะครับ ผมจำได้ว่าเราเกือบที่จะได้เฮ้ <laughs> เพิ่งเห็น โอ้เราเจอปล่องน้ำเกลือแล้วครับเรียบร้อยเราสามารถเอาน้ำเกลือมากรองเป็นน้ำเปล่าได้แล้วนะ โอเคเราเจอครบสองปล่องแล้วนะครับ ปล่องน้ำเน่าอยู่ด้านบนนะฮะส่วนปล่องน้ำเกลือเนี่ยอยู่ด้านล่าง ซึ่งไกลโคตรเลย โอเคไม่เป็นไร เราจะมุ่งไปที่ เราจะมุ่งไปที่การทำโซลาร์เซลล์ก่อนนะฮะซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยผมพลาด พลาดตรงลืมไปว่านะฮะลืมไปว่าอากาศมันเย็นมันทำม่านน้ำไม่ได้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับน้ำมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งซึ่งก็ม่านน้ำก็ไม่มีประโยชน์นะครับ สู้เอาเอาเป็น <laughs> ประตู manual airlock ธรรมดาดีกว่าโอเค ผมสั่งให้เขามาสร้างโซลาร์เซลล์แล้วซึ่งน่าจะได้แค่แผงเดียวนะแต่ผมก็สร้างสองแผงไปนั่นแหละ นะฮะ แล้วก็ผมจะทำห้องเก็บแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับก็แค่เอาแบตเตอรี่มา เรียงกันแบบโง่ๆอย่างนี้เลย อ่ะสักสักสองแถวนะ สักสองแถวแล้วกัน แค่นี้ก็น่าจะเยอะเกินพอนะฮะ ปึ๊บ แค่นี้นะครับ อุ๊ย ทำไมผมทำงั้นล่ะ นะครับแค่นี้ก็น่าจะเก็บไฟไว้เยอะเกินพอนะครับ คือโซลาร์เซลล์สองแผงเนี่ยผลิตไฟได้เยอะพอสมควรนะแต่ก็ไม่ได้เยอะแยะขนาดที่ว่า จะทำให้อาณานิคมของเราเนี่ยไม่ต้องปั่นไฟอีกต่อไปเลยอะไรมันก็ไม่ขนาดนั้นนะเนาะ นะครับเพราะฉะนั้น ก็นั่นแหละเดี๋ยวก็ต้องทำเพิ่มนะครับเดี๋ยวก็ต้องทำเพิ่มอยู่ดี ซึ่งตอนนี้เรามีกระจกอยู่แค่เท่านี้นะครับซึ่งมันไม่พอ ผมจะต้องลงมาตรงนี้ ลงมาตรงนี้ ซึ่งกำลังคิดอยู่ว่าจะลงมายังไงดีเอ่ย ลงมายังไงดีเนาะ ลงลงมาต่อจากตรงนี้ดีไหม ตรงลงมาเลยแล้วก็เจาะเข้าไปเอากระจกนะครับ ผมจะเอากระจกก่อนนะครับน้ำเกลือนี่ไว้ทีหลังผมต้องการกระจกมาสร้างโซลาร์เซลล์ แล้วก็ขุดไปเลยครับนี่ เพื่อมาเอากระจก ปณิธานแน่วแน่ ปณิธานแน่วแน่มาก ตรงนี้เป็น น้ำเค็มจัดน้ำเค็มจัด หิมะก็มาเป็นน้ำใช่ไหมโอเคเดี๋ยวสุดท้ายเราก็ต้องกรองอยู่ดีเนาะนี่น้ำแข็งเน่า แต่เขาก็ต้องเริ่มละลายครับ เขาต้องเริ่มละลาย พออุณหภูมิต่ำลงก็จะเริ่มละลายนะฮะ อันนี้คืออุณหภูมิยังเย็นอยู่นะ เนี่ยนะ ยี่สิบเจ็ด ยี่ เกิน ยี่สิบห้า นี่มันก็ยังไม่ละลายหรอกเนี่ย พอตรงเนี้ยสัก ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม เนี่ย มันจะเริ่มเป็นอย่างนี้ เป็นคลื่นๆอย่างนี้ คือเริ่มละลายละนะ คือเริ่มละลายละ ก็เดี๋ยวก็ต้องกรองครับ น้ำเค็มจัดเราก็ต้องเอาไปแยกนะครับ เข้าส่วนของการคัดแยก เอาแค่น้ำเค็มเนี่ยมากรองให้กลายเป็นน้ำดีนะฮะ แล้วก็เอาไปใช้ โอเค เรามาดูการวิจัยซิ เราทำอะไรไปแล้วบ้าง เราวิจัยอะไรไปแล้วบ้างเอ่ย โอเค เราเจอน้ำเกลือแล้วใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีอะไรที่จะต้องวิจัยมากกว่านี้ ผมจะวิจัยในส่วนของการสกัดของเหลวนะฮะ ก็คือ นี่ฮะ กำจัดเชื้อโรคบนวัตถุที่เป็นของแข็ง เพื่ออะไร ฮะ กรองน้ำเกลือดีกว่า นะครับ วิจัยที่กรองน้ำเกลือ ตรงนี้ก็เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราได้คนที่ คนที่เขาแบบชำนาญในการเพาะปลูกมานะครับ เวลาเขาเก็บเกี่ยวเนี่ย เขาจะได้เมล็ดเลยนะฮะ พอได้เมล็ดเสร็จปุ๊บก็แป๊บเดียวเห็นไหม เมื่อกี้เนี่ย ตอนที่ตอน part สามอ่ะ เรามีเมล็ด เอ่อ block bucket เนี่ย ไม่ถึงครึ่งแปลงนะ ดูตอนเนี้ย ผ่านมาแค่ไม่กี่วันเองครับ เนี่ย ขึ้นมาจะเต็มแปลงละนะครับ นี่แหละคือข้อดีนะครับ นี่คือข้อดีของการที่มีคนที่ทำอาชีพเฉพาะทางนะฮะ ไม่มีดินอีกแล้วเหรอ ก็ดินสิบกิโลนี่ไง ไม่มียังไงวะ อ๋อ เพิ่งคุย เพิ่งคุยมาตะกี้ เนี่ย วิจัยมันใช้ดินเยอะครับ มันใช้ดินเยอะมาก โอเค โอ้ย อาหาร สามหมื่นห้าพัน แล้ว น่าจะ น่าจะสบายใจไปได้อีก อีกสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะ โอเค เรามาเคลียร์เรื่องของไฟฟ้าก่อนดีกว่า คือการเอาไฟเข้ามาใช้เนี่ย เป็นไฟที่มาจาก สายไฟเมนใหญ่เนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการแบ่ง เราต้องทำการแยกเขาด้วย เอ่อ หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมจะแยกยังไงดี เดี๋ยวขอดูซิ สายไฟนี่เกินหรือยัง เกินแล้วมั้งเนี่ย อืม รับรองได้พันนะครับ สายไฟสูงสุด เจ็ดร้อยแปดสิบ ก็ยังโอเคนะ ยังถือว่าอยู่ในระดับ ระดับที่โอเคนะครับ แต่ว่าก็แบ่งไว้ก็ไม่เสียหายอะไรเนาะ โอเค ผมจะเริ่มแบ่งเลยแล้วกัน ผมจะเริ่มแบ่งเลยแล้วกัน ผมจะแบ่งเป็นซีกซ้ายกับซีกขวานะ อ่ะ สั่งรื้อที่มันเป็นจะแง่งจะแง่งแปลกๆออก ผมจะเอาแบ่งประเภทนี่จะยากไปปะวะ แบ่งซ้ายกับขวาแล้วกัน ซ้ายกับขวาน่าจะดีนะครับ แบ่งซ้ายกับขวาน่าจะดี ก็คือเนี่ยก็แค่ แค่ซ้ายกับขวานั่นแหละครับ ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไร แล้วเราก็ต้องวางหม้อแปลงนะ นี่เป็นหม้อแปลงขนาดเล็กนะครับ จ่ายไฟได้สูงสุดแค่ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพัน วัตต์นะครับ จ่ายไฟได้ หนึ่งพัน วัตต์ แล้วก็มัน มันลบค่าตกแต่งค่อนข้างเยอะ เพราะงั้นผมจะเอามันไปไว้ไกลๆหน่อย ไกลๆที่ว่านี่ก็คือข้างบนนี้แหละเนาะ อ่า หรือไว้ตรงนี้เลย หนึ่งอัน สองอัน แบ่งแบบชัดเจน ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ เนอะ แบบนี้ก็ง่ายดีนะ ใช่ไหม แบบนี้ได้เปล่าวะ ได้ มันก็สายไฟเหมือนกันแหละ นะครับ แล้วก็แบ่งสายไฟเล็ก ปึ๊บ ลงมา เชื่อม ปึ๊บ ขึ้นไป เชื่อม อ่า สองหม้อก่อน หม้อแปลงแค่สองหม้อก่อน แค่นี้ก็น่าจะใช้งานได้แล้ว นะครับ ไหนดูสิ ไหนมาดูตรงนี้สิ เรามีเพื่อนใหม่มา บวกสิบเอ็ดเกษตรเลยนะ สุดยอดไปเลย นี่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  คนนี้มาแล้ว บวกแปดปศุสัตว์ครับ ต้านทานโรค แล้วก็ตกแต่งน้อยลงปกตินะครับ ถ้าเครียดจะร้องไห้ฟูมฟาย ถ้าเกิดมีความสุขจะเป่าลูกโป่ง ซึ่งโอเคเลยผม I love it ฉันรักนาย นายชื่อว่าเนลใช่ไหม ฉันขอปรับตารางเวลา เนล เนล นายมาอยู่กับเทอร์เนอร์แล้วกันนะ ฉันไม่อยากให้นายเหงาอยู่คนเดียวน่ะ เนล นายมาอยู่กับเทอร์เนอร์ แล้วก็ฉันจะจัดงานให้นายนะเนล นายต้องดูแลสัตว์เป็นหลักนะครับ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยก็มีงานเมื่อไหร่ก็ไปทำ แต่ว่าเรายังไม่ได้เริ่มเลี้ยงสัตว์นะ เรายังไม่ได้เริ่มเลี้ยงสัตว์เลย เอ่อ เราจะเลี้ยงตัวอะไรดี ถ้าเป็น map vanilla ปกตินะครับ ผมจะต้องเลี้ยงเดโก้ก่อน แต่ว่าสำหรับ map นี้มันมีสัตว์อยู่แค่สองตัวก็คือเจ้าสวีตี้นะฮะ เจ้าสวีตี้กับเจ้าปักสลัก ซึ่งผมฆ่าไปหมดแล้ว ผมไม่คิดจะเลี้ยงปักสลักครับ ผมฆ่าไปหมดแล้วก็มีสวีตี้ตัวเดียว เพราะฉะนั้น ห้องนี้มันรวมกันได้ไหม คิดก่อนนะ สมมุติว่าผมทำห้อง ห้องเพาะชำที่ปลูกต้นหงอนไก่ แล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้ เปิดประตูทิ้งไว้ แต่อีกห้องนึงเนี่ย อีกห้องนึงเป็นแบบห้องเพาะเลี้ยง ห้องเลี้ยงสัตว์อะ ผมว่าน่าจะได้นะ ผมคิดว่าได้ ผมคิดว่าได้ เจ้านี่กินน้ำหรือเปล่า ไม่ได้กินน้ำใช่ไหม ใช้ของแข็งไม่ได้ใช้น้ำ โอเค ผมว่าได้ว่ะ ผมว่าได้ อ่ะ ผมจะ ผมจะยังไม่ให้เขาสร้างอะไรอย่างอื่นที่มันวุ่นวายกับโซลาร์เซลล์แล้วกันเนาะ ผมขอโซลาร์เซลล์ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ จะได้เริ่มกรองน้ำสักทีนะฮะ โอเค ไหนดูซิ ดูปลั๊กไฟซิ หรือปลั๊กตรงนี้ออกเพื่อให้เริ่มแยกซ้ายขวานะครับ อืม จะได้เริ่มแยกซ้ายขวาสักที เอ้ย มันต้องมีเชื่อมกันอยู่หนึ่งจุดสิ ใช่ไหม เพราะว่าข้างบนเรายังไม่เสร็จ อ่ะ เชื่อมกันอยู่หนึ่งจุด เพราะถ้าไม่เชื่อมกันจะเอาไฟที่ไหนใช้ล่ะครับ ด้านเนี่ย ใช่ไหม มันก็จะหยุดผลิตอากาศ อุ้ย อากาศพันห้าเลยแน่นมากเลยอะ รูปจะหูแตกไหมเนี่ย สายไฟดับเก้าเลยครับ ดับเก้าเลย ก็มันมีอยู่แล้วมันจะไปสร้างเพิ่มทำไมเนี่ย แผงโซลาร์เซลล์ของเราใกล้จะเสร็จแล้ว นั่งรอมานานมาก อีกนิดเดียว มาสร้างให้เสร็จสิโว้ย ที่เก็บแบตเตอรี่ตรงนี้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะเห็นว่าถ้าเกิดเราใช้หม้อแปลงเนี่ย มันจะมีทิศทางของกระแสไฟเห็นไหม มันจะมีทิศทางของกระแสไฟบอกนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าดูปเขาปั่นไฟอยู่ข้างล่างเนี่ย เขาปั่นจักรยานเนี่ย ไฟจะเข้าแบตเตอรี่แค่สามลูกนี้เท่านั้นนะครับ ไฟจะไม่มีการ ย้อนขึ้นมาแล้วมาเข้าแบตเตอรี่นี้นะ เพราะงั้น เพราะงั้นไฟเนี่ยไม่จะขาไปนะ ไม่มีขากลับนะครับ เอ้า เสร็จแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แบตเตอรี่ไม่ให้โซลาร์เซลล์ของเรา นะครับ ก็ผลิตกระแสมาแล้วก็ เอ่อ มันเชื่อมโยงไฟทั้งหมดเสร็จหรือยังเนี่ย อ่า เนี่ยเริ่มชาร์จแล้วครับ เริ่มชาร์จแล้วนะ เริ่มชาร์จแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เริ่มชาร์จ ผมก็ต้องรื้อตรงนี้ออกครับ เพื่อไม่ให้สายไฟมันทำการ อ่า วนลูปนะครับ ไม่งั้นไฟมันจะวนลูปเนาะ โอเค เรียบร้อย ไฟก็จะวิ่ง วิ่งเส้นเดียวนะครับ คือชาร์จจากโซลาร์เซลล์ ลงมาเข้าแบตเตอรี่นี้นะครับ แบตเตอรี่มาสู่หม้อแปลงนะ หม้อแปลงหนึ่ง หม้อแปลงสองเนาะ แล้วหม้อแปลงก็ทำการจ่ายไฟ ลงสู่สายไฟเส้นเล็กนะครับ แยกซ้ายขวาของบ้านไปนะครับ แบบนี้น่าจะโอเคนะ ดูไฟตรงนี้สิ เนี่ยโอเคเลยนะครับ โอเคเลยนะ มันก็สายไฟเส้นหนึ่งก็จะรับภาระ อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้า น้อยชิ้นขึ้นนะครับ น้อยชิ้นขึ้น โอ๊ย ตรงนี้ ตรงนี้ต้องการละ เปิดการใช้งาน น้ำหมดอีกแล้วครับ น้ำหมดไวเหลือเกิน ตรงนี้ก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับ น้ำเน่าเหลือน้อยละ หลังจากที่โซลาร์เซลล์เรามาแล้วเนี่ย ผมก็ต้องทำการเริ่มพิจารณาที่จะ หา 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 หาแหล่งน้ำถัดไปนะครับ หาแหล่งน้ำถัดๆไป อ่า แผงที่สอง ปริ้ง เรียบร้อย โซลาร์เซลล์สองแผง เสร็จเรียบร้อยครับ รอเช้านะครับ แบตเตอรี่ก็จะถูกชาร์จเข้า สองลูกนี้จะใช้พอไหมเนี่ยในอาณานิคมเนี่ย คิดว่าพอนะ คิดว่าน่าจะพอนะครับ โอเค มาดูเพื่อนสิ เออ ตอนนี้ผมจำไม่ได้ว่าเราต้องการอะไร แต่ว่าคนที่มีความชอบสามอันแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมพิมพ์อาหารมาเลย ไหนเดี๋ยวเรามาดู skill ก่อนสิครับ ตอนนี้เราต้องการอะไร อ่า เราต้องการช่างก่อสร้างนะครับ ต้องการช่างก่อสร้าง ต้องการช่างกล ต้องการหมอ นักเคลียร์ท่อนี่ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่เนาะ โอเค เราต้องการหมอหนึ่งคนละ หมอหนึ่งคน นักก่อสร้างหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ นายช่างหนึ่งคน โอเค สามสล็อตที่ว่างนี้นะครับ สามบอกว่าหกเจ็ดแปดนี่เราว่างอีกแค่สองนี่นะ งั้นก็เป็น เป็นหมอ เป็นหมอกับ อ่า ช่าง ช่าง mechanic นะครับ อีกสองคนที่จะรับมาจะเป็นหมอกับช่าง mechanic เอ๊ะ ผมว่าจะรับเก้าหรือเปล่า หรือรับแปด รับแปดนี่ใช่ไหม เออ นะครับ จนกว่ามันจะไม่พอนะครับ พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันไม่พอแน่นอน เดี๋ยวสักพักก็จะเริ่มไม่พอ ก็เราก็ค่อยพิจารณารับคนเพิ่มนะครับ แต่ว่าแม็กที่เราจะ ต้องการตอนนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้เลย โอเค ดูไฟสิ อืม ทุกอย่างดูดีเลยครับ ตอนนี้ทุกอย่างดูดีแล้ว ห้องนอนเพียบพร้อม เฮ้ย เรายังไม่มีห้อง ห้องอาหารให้เขาเลยนี่นะ บ้านผมก็ยังไม่ได้เจาะรูให้เขาเลยอะ อากาศไม่ค่อยถ่ายเทเลยอะ ใช่ไหม อ่า ให้อากาศถ่ายเทหน่อย ตรง ตรงนี้ไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะไหลลงมาพัวพันกับข้างล่างอีลุงตุงนิงนะฮะ อ่า ให้อากาศถ่ายเทหน่อย โอเค สักประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำห้องกินอาหาร ปึ๊บ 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 เยอะๆหน่อย เยอะๆหน่อย ให้เป็นแบบ เขาเรียกอะไร ขวัญกำลังใจ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะครับ แค่นี้พอ แค่นี้ดูก็มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปแล้ว นะครับ โอเค ตอนนี้น้ำใส เราต้องการน้ำใสที่ไม่ยุ่งกับน้ำเน่าตรงนี้เนาะ เพราะว่าน้ำเน่าเนี่ย ผมอยากให้เขาเอาไว้เพาะปลูกอย่างเดียวเลย ผมยังไม่อยากไปเอาน้ำเน่าบนนี้มาใช้อ่ะนะครับ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ตื่นตัวเลยฮะ หรือความดันมันสูงเกินไป ก็ยังนะ ผมจะเอาน้ำเกลือมาใช้ก่อนนะครับ น้ำเกลือมาใช้ก่อน เดี๋ยวจะเอาน้ำเกลือมากรองนะครับ แล้วก็กรองให้มันกลายเป็นน้ำใส เอ๊ะ แบตเตอรี่ตรงนี้ชาร์จ ชาร์จไม่เคยเต็มเลย ชาร์จไม่เคยเต็มเลย ต้องรอหน่อยหลายวันหน่อยเนาะ เพราะว่าพอชาร์จเสร็จปุ๊บ ตรงนี้มีแต่ขาไปอย่างเดียวใช่ไหม เขาก็จะลงมาจ่ายไฟให้กับทั้งระบบนะครับ แล้วก็เก็บเข้าแบตเตอรี่สามลูกนี้นะครับ หลังจากข้างล่างเนี่ย แบตเตอรี่เต็มเสร็จปุ๊บถึงจะมาเริ่มมาเก็บตรงนี้เนาะ ซึ่งกว่าข้างล่างจะเต็มมันก็หมดวันไปแล้วใช่ไหมครับ พอหมดวันเสร็จปุ๊บ แบตเตอรี่ที่ถูกสำรองตรงนี้ก็จะถูกใช้ในวันถัดไป มันก็จะน้อยเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยมันผลิตไฟได้ไม่มากเนาะ เนี่ยสามร้อยแปดสิบเองนะครับ สามร้อยแปดสิบวัตต์เอง ติดเดียวสู้จักรยานก็ไม่ได้นะครับ จักรยานเนี่ยได้สี่ร้อยเลยนะ เนี่ยจักรยานได้สี่ร้อยเลยนะ โซลาร์เซลล์ได้สามร้อยแปดสิบเนาะ นะครับ ปริมาณมันต่างกันครับ <coughs> แต่แค่โซลาร์เซลล์มัน มันไม่ต้อง ไม่ต้องไปคุมอะนะครับ ทำงานแบบ automatic โอเค งั้นขั้นต่อไปผมจะพิจารณาลงมาเอาน้ำเค็มจัดตรงนี้นะครับ สร้างบล็อกไว้รอเลย เอ่ บล็อกจะเป็นบล็อกแบบนี้ เป็นบล็อกแบบนี้ แล้วก็ลง ลงจากบันไดตรงนี้ ปึ๊บ มีท่อน้ำตรงนี้นะครับ ต่อท่อธรรมดาเลยครับ ต่อท่อธรรมดาเลย เพราะว่าอุณหภูมิมันจะเย็นนะครับ มันไม่ได้เป็นอุณหภูมิสูงเหมือนกับ เหมือนกับแมปวานิลาเนาะ เดี๋ยวนะ สูบน้ำเกลือขึ้นมา ไอ้เจ้าที่ที่กรองน้ำเกลือนะครับ คนไม่ต้องมานั่งคุมตลอดเวลานะ แค่นั่งคุมแค่ อ่า บางช่วงเวลา เฮ้ย ถ้าเราเอาน้ำเกลือมาหล่อเย็นได้เปล่าวะ ก็ได้ดิ เออ เอาน้ำเกลือมาหล่อในอันนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย เครื่อง เครื่องสกัดโลหะบริสุทธิ์นะฮะ เดี๋ยวนะ เครื่องสกัดโลหะนี้มันผลิตความร้อนออกมาใช่ไหม ผมว่าผมควรเอามันไว้แถวๆข้างบนเนี่ย แถวๆเนี่ย หลังห้องน้ำก็ได้นะ เนอะ หลังห้องน้ำเนอะ แล้วก็เอาน้ำเกลือเนี่ยนะครับ น้ำเกลือที่มันเย็นๆเนี่ย น้ำเกลือ ตรงนี้แล้วกัน ท่อผมอาจจะเดินไม่ค่อยสวยนะครับ ท่านผู้ชมเห็นแล้วอาจจะขัดใจนะครับ เพราะผมเล่นกับลุงแล้วลุงเห็นก็จะแบบขัดใจตลอดว่าวางท่อได้ขี้เหร่มาก แต่ก็ไม่เป็นไร ช่างมัน เอาน้ำเกลือนี่แหละ ยาวลงมาเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า น้ำเกลือนี่แหละ เข้าเครื่องถลุงแร่ หลังจากเข้าเครื่องถลุงแร่เสร็จปุ๊บ ก็เข้าเครื่องนี้ทำให้กลายเป็นน้ำจืด แล้วเราจะเอามา มาปล่อยลงตรงนี้ใช่ไหม มันก็ต้องอยู่ใกล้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 ๆกันนี่แหละเนาะ ติดกันไปเลย ติดกันไปเลย โอเค ปล่อยเกมเดินเลยครับ เข้านี่เสร็จปุ๊บ แล้วจากเครื่อง อ่า กลาย ยัง หลังจากกลายเป็นน้ำจืดแล้วเนี่ย เราก็จะเอามาร่วมท่อเดียวกันเลยจะแตกป่าวะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่คือที่ผมทำนี้คือผมจะโยงท่อใหม่นะ ยกเลิกไปก่อน อ่า อย่างนี้ เอาอย่างนี้ อ่า เข้าถลุงแร่ แล้วจากนี้ตรงไป อ่า เอาประมาณนี้ โอเค เวลาเดินต่อได้เลย ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย แค่นี้น่าจะโอเค ทุกอย่างน่าจะ happy happy ending นะครับ ขุดตรงนี้ ขุดตรงนี้ อันนี้ก็เอื้อมขึ้นไปสร้างได้ เอื้อมขึ้นไปสร้างได้ ลงเข้ามาขุดได้ โอเค ทุกอย่างเป๊ะเวอร์ เราจะยกเลิกการขุดตรงนี้ซะ สั่งให้เขากระดึกกระดึกลงมาแล้วก็มา มารื้อกระจกตรงนี้ทีหลังแล้วกันนะครับ อืม ตรงนี้มีแต่คาร์บอนแฮะ รูปจะหายใจไม่ได้นะเนี่ย ดูจะหายใจไม่ออกนะเนี่ย เอ๊ะ แล้วน้ำ น้ำตรงนี้จะถูกปนเปื้อนไหมเอ่ย ผมว่ามันเจอปนเปื้อนแน่เลย งั้นผมต้องแก้ระบบตรงนี้ใหม่วะ ต้องแก้ระบบประตูตรงนี้ใหม่ อ่า งี้แล้วกัน ให้มันมีประตูหน่อยนะครับ ให้มันมีประตูหน่อย แบบนี้ นะครับ ก็คือ ก็คือเวลาเดินเข้าก็เดินมานี้ แล้วก็ ลงบันไดมา ปึ๊บ แล้วก็เข้านี่ เวลาน้ำหยดลงมาเนี่ย มันก็จะติดตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ไหลไปด้านข้าง คือไม่เข้าไปข้างในปล่อง เนาะ โอเค ปึ๊บ แบบนี้ แล้วเราก็ต้อง ช่วงแรกน่าจะต้องกรองก่อนนะ ช่วงแรกต้องกรองก่อนครับ อ่า กรองไว้ช่วงนี้แล้วกันจะได้รื้อง่ายๆนะครับ ช่วงแรกต้องกรองก่อน อ่า กรอง งี้ ถ้าเกิดเป็น ถ้าเกิดเป็น อ่า น้ำเกลือเค็มจัด ส่งไปตามปกติ ถ้าเกิดเป็นน้ำอย่างอื่นนะครับ น้ำอย่างอื่นที่ว่านี่ก็อาจจะเป็นน้ำใสหรือน้ำเน่าหรืออะไรก็ตาม ให้ ก็ปล่อยลงตรงนี้เลยก็ได้นี่นะ ก็ปล่อยมาลงตรงนี้แหละ นะครับ เดินไฟ งี้ อ่า มันขี้เหร่แหละ ผมรู้ เพื่อนๆเห็นก็ ก็แบบ เฮ้ย พี่โน้ต ทำไมทำแบบนี้วะ แม่งไม่สวยเลยว่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ให้มันขี้เหร่ ให้มันขี้เหร่ไปก่อน ไว้รออาณานิคมเราแบบ แบบเสร็จแล้วอะ เรามีอัตโนมัติทุกอย่างแล้วอะ เรื่องความสวยงาม เรื่องระเบียบเนี่ย มันก็จะตามมาทีหลัง ใช่ป่ะ ใช่ว่า อ่ะ โอเค ผมจะเริ่มวิจัยไอ้เจ้านี่แล้วกันนะ พื้นกันความร้อน วิจัยพื้นกันความร้อนเพื่อเอามากันความเย็นนะครับ กันความเย็นจากอวกาศ กันความเย็นจากโซนนี้นะฮะ เดี๋ยวก็ต้องทำเนาะ เพราะว่า เนี่ยดูดิ ดูอวกาศดิ ดูมันทำดิ แล้วผมก็ไปขุด อ่า เอาไปสไลด์ออกแล้วด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเริ่มเย็นครับ ตรงนี้ก็ไม่รอดนะฮะ เออ เย็นเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เจี๊ยบอะ เจี๊ยบ เจี๊ยบทั้งอาณานิคมอะนะฮะ <laughs> ผมว่าผมต้องกดเร่งความเร็วอะ ผมต้องกดเร่งความเร็วอะ เพราะไม่งั้นตรงนี้ ตรงนี้ไม่เสร็จแน่ ผมต้องการให้ตรงนี้เสร็จก่อน การก่อสร้างระดับเก้าเลยครับ เนี่ย ขอโซนเนี่ยเสร็จก่อน เรื่องของการเดินสายไฟการเอาไปใช้มันยังไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าขอตรงเนี้ย ถ้าตรงนี้เสร็จคือโอเคละ ข้างบนนี่มี โอ้โห oxygen เน่า สามพันห้าร้อย เลยเหรอ โห หนาแน่นมาก เขาสามารถขึ้นมาหายใจข้างบนได้เนาะ โอเคเลยครับ ขอสร้างตรงนี้เสร็จแหละ โอเคเลย เอ้แต่ตรงนี้ต้องลงน้ำเนี่ยผมไม่ค่อยถูกใจเลยฮะ ให้เขากระโดดกระดึกกระดึกเอาดีกว่า เออกระดึกกระดึกเอาดีกว่าเนาะ โอเค ถัดจากนี้ไปนะครับ พอดีว่าไมค์ผมมันหลวมนะ แล้วผมน่าจะไปโดนปลั๊กไมค์นะฮะ สายไมค์ก็เลยหลุด มันก็เลยอัดไม่ติดเสียงที่ผมพูดนะฮะ ผมจะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้วกันเนาะว่าหลังจากนี้ผมทำอะไรไปบ้างนะฮะ ก็คือผมก็มาทำห้องสำหรับดูดน้ำเกลือเนี่ยจนเสร็จนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าดูปเครียดมากๆเลยครับ เพราะว่าผมเนี่ยบังคับให้เขามาทำงานในตรงที่มันไม่มี oxygen นะครับ ไม่สามารถหายใจได้ แล้วก็จะต้องเอ่อต้องไปต้องว่ายน้ำด้วยต้องกั้นหายใจแล้วก็ลงไปว่ายน้ำตัวก็เปียกนะครับทำให้ดูปเขาเครียดมากๆเลยนะฮะ ความเครียดพุ่งขึ้นไปถึงห้าสิบสามเลยนะครับ สูงมากๆ ผมก็เลยคิดว่า คือโดยปกติแล้วเนี่ยในการลดความเครียดเนี่ยก็คือแค่ หยุดให้เขาทำงานที่มันจะต้องเครียดเนาะ หยุดให้เขาลงไปแช่น้ำ หยุดให้เขาต้องกั้นหายใจ ก็ให้เขาทำงานในในพื้นที่ปกติแค่วันสองวันเขาก็หายเครียดแล้วความเครียดมันก็ลดลงแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราจำเป็นจะต้องบังคับเขาแบบนี้อีกนะครับ มันต้องเกิดขึ้นอีกอะไรเงี้ย ผมก็ต้องมีห้องสำหรับคลายเครียดแบบรวดเร็วนะ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างห้องนวดเนาะ ซึ่งก็ห้องนวดก็แค่มีเครื่องนวดธรรมดานะครับ เครื่องนวดแล้วก็ตั้งอของตกแต่งไว้เป็นกระถางตรงกลางนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเครื่องนะว่าถ้าเกิดความเครียดถึงสิบเนี่ยให้มานวด แล้วก็ถ้าเกิดความเครียดลดลงเหลือศูนย์ปุ๊บก็ให้ลุกไปทำงานปกติเนาะ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ น่าจะมีแค่นี้นะครับ <laughs> ขออภัยที่ผมลืมดูลืมเช็คไมค์นะครับ แต่ก็ นั่นแหละนะ โอเค มาถ้างั้นก็ปิดคลิปไปแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ อย่าลืมนะครับ เล่นเกมให้สนุกมีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่น แล้วก็ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมันสนุกเนี่ย อย่าลืมชวนเพื่อนไปเล่นกับเราเยอะๆ เขาจะได้มีความสุขเหมือนเหมือนกับเรานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกัน part หน้าคลิปหน้าเกมหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะ กดไลค์ด้วย จุ๊บๆ